นโยบายการจัดทำงบประมาณ หนึ่ง ยุทธศาสตร์การจัดทำงบประมาณภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม และยุทธศาสตร์การพัฒนากรุงเทพมหานคร ยี่สิบ ปี สอง กำหนดกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามที่สำนักการคลังประมาณการรายรับ สาม กำหนดสัดส่วนวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนโดยต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบ สี่ กำหนดสัดส่วนงบกลางรายการสำรองจ่ายทั่วไปไม่น้อยกว่าร้อยละ หนึ่งจุดห้า ของกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี และ ห้า กำหนดจำนวนปีและสัดส่วนวงเงินงบประมาณการก่อหนี้ผูกพัน โครงการใหม่ควรกำหนดจำนวนปีให้ผูกพันไม่เกิน ห้า ปี และในปีแรกพิจารณาตั้งงบประมาณตามความเหมาะสม เกณฑ์การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบบุคลากร อัตราว่าง ข้าราชการและลูกจ้างประจำให้ตั้งจ่ายไว้ สี่ เดือน ลูกจ้างชั่วคราวให้ตั้งจ่ายไว้ หก เดือน โดยใช้งบประมาณเท่าที่จำเป็นเพื่อให้มีกรอบวงเงินที่เหลือในการพัฒนากรุงเทพมหานคร งบดำเนินงานงบเงินอุดหนุน ทบทวน วิเคราะห์คำนวณ จัดลำดับความสำคัญ เลือกดำเนินการรายการที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลต่อประชาชนเกิดผลประโยชน์มากกว่าค่าใช้จ่าย ตั้งงบประมาณเท่าที่จำเป็นโดยใช้สถิติการเบิกจ่ายจากปีที่ผ่านมา และเกิดผลเสียน้อย งบลงทุน เชื่อมโยงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม และแผนพัฒนากรุงเทพมหานคร ยี่สิบ ปี เชื่อมโยงบูรณาการระหว่างสำนักและสำนักงานเขต เพื่อลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนกันและมีความสอดคล้องเชื่อมโยงกัน วิเคราะห์ผลลัพธ์และผลกระทบหากดำเนินการหรือไม่ดำเนินการรายการโครงการดังกล่าว และจัดลำดับความสำคัญเพื่อการจัดสรรงบประมาณตามความจำเป็นเร่งด่วน โดยกำหนดให้ไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบของงบประมาณรายจ่ายประจำปี หลักการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบลงทุนกำหนดให้ไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบของงบประมาณรายจ่ายประจำปีประกอบด้วย โครงการต่อเนื่อง โครงการใหม่ ครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง งบดำเนินงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมงบกลางและรายการค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นชดใช้เงินยืมสะสมและอื่นๆ งบบุคลากร กำหนดให้ไม่เกินร้อยละสี่สิบของงบประมาณรายจ่ายประจำปี